สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง ตั้ม ษิทรา พระเอกใหม่ MV เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่สู้เพื่อความยุติธรรมให้กับแตงโมนิดา หรือแตงโมภัทรธิดา นักแสดงสาวชื่อดังเสียชีวิตปริศนาหลังพลัดตกเรือจมน้ำหายกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ระหว่างที่ไปล่องเรือกับเพื่อนๆห้าคน ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวก็ยังคงพิสูจน์หาหลักฐานว่าเกิดอุบัติเหตุหรือฆาตกรรมโดยก่อนหน้านี้ ทนายตั้มก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่าน เฟซบุ๊ก ถึงความคืบหน้าให้ได้เห็นกันยังอยู่ตลอดเลยทีเดียว ล่าสุดทนายตั้มกลายเป็นพระเอกหน้าใหม่ไปซะแล้ว หลังเจ้าตัวได้รับเล่น MV ที่แตงโมเคยเป็นนางเอก เพื่อเรียกร้องความยุติธรรม โดยเผยผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ระบุว่าเมื่อวันก่อนได้รับการติดต่อจากพี่ฟองเบียร์เจ้าของค่ายเพลงมีเรคคอร์ดว่าอยากให้มีเล่นมิวสิกเพลงที่พี่แดกร็อกไรเดอร์ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าจะรับหรือไม่รับดี แต่พี่ฟองเบียร์บอกว่าน้องแตงโมเคยเล่น MV เขาเมื่อหลายปีก่อน พร้อมส่ง demo เพลงมาให้ลองฟัง ผมฟังเนื้อหาแล้วมันเหมือนในตอนนี้ที่พวกเรากำลังทำกันอยู่ คือเรียกร้องความยุติธรรม อยากให้เจ้าหน้าที่ทำงานอย่างตรงไปตรงมา อย่าเกรงอิทธิพลใดๆ แต่ยิ่งเรียกร้องยิ่งเหมือนเป็นเส้นขนาน ระหว่างชีวิตจริงกับความยุติธรรม ผมจึงรับเล่น MV เพลงนี้ และผมคิดว่าเพลงนี้แทนใจใครหลายๆคนในตอนนี้ ยังไงก็รอฟังกันนะครับ ปลอค่าตัวผมจะนำไปทำบุญเพื่ออุทิศเป็นส่วนกุศล ให้แก่น้องแตงโมทั้งหมดครับ จากนั้นก็ได้คอมเมนต์เพิ่มเติมอีกว่า ผมจะนำเงินที่ได้จากงานนี้ไปทำบุญเลี้ยงอาหารและเป็นทุนการศึกษาให้แก่เด็กที่ขาดโอกาส ผมคิดว่าน้องแตงโมคงเห็นด้วยกับผม ยังไงก็จะแจ้งในเพจ เผื่อใครอยากร่วมบุญด้วยกันนะครับ พระเอกหน้าใหม่ ทวงความยุติธรรมให้กับแตงโม ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอขอบคุณข่าวจากขบข่าวครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปใหม่ต่อไปฮะ ขอบคุณครับ